เสียงตะโพนปะติงเทง ขึ้นสาธุการ กึก กอง กังวาน ไป ทั่วลานปรำพิธี สิบนิ้ว ประนด จรดลงพื้นธรณี พระเม วารี ลูกทำพิธี เสียงทาย เชิญ เทวัน ชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่ง หมาย เชิญ นาคาใต้พระสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ ผู้มี ฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักษ์เจ้า ลงกา เชิญแม่ อุมา เสด็จลงมาสู่แดนกาล ดวง ชะตามอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนด ชีวิต ดังจิต อธิษฐานเทียนเสียงทายนั้นจง บันดาล กำปางบัน อย่าพรานมากรำกลาย เสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉายอยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักใส แสงเทียนริบรี เปล่งรัศมีขึ้น ทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน